เด็กได้เปรตกวางคือมันหนาเดช
มันว่าเพื่อก็เรื่องนะ
มันว่าหนาไอ้เปรต
อ๋อด่ากูว่าไอ้เปรต
เออ
อ๋ออีพี่
แกไม่ต้องมาด่าฉันว่าพิงกี้
นางเอกำการุนเหมือนกัน
คุณลุงว่าอะไรนะ
มากับว่านางเอกมันได้กี่พุนกัน
ขอบใจค่ะ
ไอ้เสียงออกจากแหว กูได้ยินอยู่เปรต น้องเจ้า มาลมต้องลงบนปีที่น้อง มาได้น้อง
ไอ้บ้า ไอ้คนจรหมอนมิน
เจงมันว่ากูนำลายบูด
น้อย
อันนั้นมันว่ามอนมิน มันโรเบือเลย แต่ว่ามอนกูมินตกโลกเลยจริง ป้าแหวมอนแลกินหม้อว่ามอนกวนมีจาตา
ซอย
เป็นดวง
พอหลาก็เหลืองบ้า
แปลกแปลก แกไม่ต้องมาคุยกับฉันไอ้หน้าวัว
อ๋ออีพี่ มึงอย่าทำอะไร ถึงมึงอีช่วยรักษาอะไรแต่ว่ากับกูมึงไม่เอาอยู่แล้ว
ไม่แรงร้อย มึงเมามาจากไหนไอ้หนุ่มมึงเมาแบบเนี้ย
ผมเมามาจาก อาเดีวาน
งานอะไรอ่ะ
แต่ว่าผมเมามาจาก งานแต่งงานที่ร้านบวช
งานไรก็
งานแต่งงานที่ร้านบวช
งานแต่งงานเลยล้านบวช
ว่าร้านเจ้าเมียมันแต่งงานซึ่งร้านบ่าวกูมันออกหักเลยซึ่งมันบวช จริง
เออ
พอเจ้ากูตายแล้ว
เดี๋ยวน้อย
มึงไปอันรบกันนะเจงนะที่ร้านบ่าวกูแต่งงาน
อืม ร้อย
จริงมึงไปพ่อบวชเจ้าในงานบวชกันนะ
อืม
เนี่ยกูให้บัตรแล้วจริง
ในบัตรเขียนว่าคืออะไรที่ เชิญรัวมานบรรพชา
เลยใจมาก อย่าว่าแต่มากับกูกะเจย
วันนี้กูจะไปฆ่ามันล่ะ กูจะฆ่ามันทางอ้อม ทนไม่ไหวจริงๆเลย โถ่เอ้ย
ครับ เดี๋ยวก้านซอยนึกว่าโตเฮ้ยก็กูกัน เนี่ยเพื่อนอยากเชิญนี่ไปกินเนี่ยนะได้
บ้าจังนี้
วันนี้กูจะไปฆ่ามัน ใครจะต้องไปฆ่ามัน
ไอ้เลยก็กูเจ้าให้แต่กามันหนูวะ
กามันน้อย เขาว่าไอ้กรอบนุกุนตองอ่ะป่าจีรี เจ้ากล้องโครงการบ้าน อารูเต่าร้อย
ไอ้ร้อยดังแกรกๆนั่นอดีตประธานปฏิปฏิสหรัฐคอยจอด จอดน้อยจอดตะบนอยู่บึม
บ้าจน
วันนี้ ก็จะไปวันนี้
นักอู้ดิ
อาจารย์อาจารย์ครับ
สุนหอคง เจ้ามาที่นี่ทำไม ก็สั่งให้เจ้าเดินทางไปสืบหาคัมภีร์
คัมภีร์มันอยู่ไหน
อยู่ที่พงศิษฐ์
พงศิษฐ์ไหน
พงศิษฐ์คัมภีร์ เจ้าจงตามไปโรงเหล้าแสงจันทร์เดี๋ยวนี้ ไม่เจอพงศิษฐ์คัมภีร์ก็ต้องมีมาลีวันหน้า ไปสิ
ข้าไปก่อนแล้วท่านอาจารย์ ข้าจะไปหาเจ้าแม่พรวนดิน
กวนนิ่มอยากแม่ไม่ใจพรวนดิน ปลูกกล้วยเหรอ
ข้าลาก่อนแล้วพระช่างตั้งทั้ง
ตังจำจังอ๋อ จังตั้งตั้งน้ำใกล้น้ำยางเลยนะ
ข้าจะไปหาเจ้าแม่กวนอิมที่ภูเขาเหลียงซาน เจ้าแม่ เจ้าแม่ครับ
สุนหอคง เจ้าแม่เคยบอกเจ้าแล้วว่าเจ้าอย่ามารบกวนเวลาในยามเล่นแข่งของเจ้าแม่
เจ้าแม่ได้เล่นแข่ง
เจ้าจงกลับไปเดี๋ยวนี้สุนหอคง หน้าที่ของเจ้าคือกลับไปอยู่ที่บ้านสายทอง เพื่อจะไปดูแลดาวพระศุกร์ ระวังอย่าให้พวกไอ้คล้าวมันยกคนจากค่ายบางระจันมาฆ่าแม่สีไพร นางเสือเจ้าคือเสือสั่งฟ้า เจ้าบอกดอกส้มสีทองด้วยนะว่าถึงยังไงเราคือนักสู้ฟันข้าวเหนียว
ไอ้ได้แล้วนะ บ้า ลูกขาด ไอ้ปรินั้นก็เต่าได้กัน ก็คือตับติมตะยำพอแล้วนะข่อยได้ก็แล้วว่า บ้าปนนะโจ้
วันนี้ยอดธงกูจะไปฆ่ามันเดี๋ยวนี้แล้ววัน